สวัสดีครับผมวันนี้ได้ของเก่ามาซากนะครับ มาจากร้านขายของเก่านะ เพราะว่าไปขายเศษกระดาษนะครับ แล้วผมเห็นมันกองกันอยู่นะครับ ก็เลยขอซื้อเข้ามานะครับ 70 บาทนะ เขากำลังจะรื้อออกนะก็กำลังจะแยกชิ้นส่วนนะไอตัว body นี้ก็ขายได้นะครับเขาบอกนะเขากำลังจะแยกนะครับไอตัวนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ จะขายได้แค่ตัว body นะครับไอตัวนี้น่าจะเป็นกล่องควบคุมมันนะครับผมเนาะ ผมก็เลยขอเขาซื้อมานะครับ ขอซื้อนะ 70 บาทนะครับเนาะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ภายในสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับเนาะข้างในมันเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างนะอันนี้คือแกะแล้วนะ แกะกระจกมันออกแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาแกะแล้วเขาทิ้งไว้ไหนนะ ผมก็ไม่รู้นะ ซื้อมาประมาณนี้เลยนะครับผม ก็มีตัว body นะครับนี่ body นะ แล้วก็มีตัวควบคุม อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น power supply มันนะครับ ตัวแปลงไฟนะ ผมอ่านละเอียดอยู่นะครับ นี่เห็นไหมมัน input ไฟ AC นะครับเนาะ นี่นะครับ input เข้านะครับ แล้วมันก็แปลงมาเป็นไฟ DC ออกเพื่อมาขับตัวหลอดไฟนี่นะ ที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนี่ครับหลอด LED พวกนี้นะ นี่นะครับเห็นไหมนี่ข้างล่างนี่มันมีสายไฟนะนี่ครับแปลงออกมานะครับ มันเขียนบอกว่า blue กับ brown นะครับ blue นี่สีน้ำเงินนะ เป็นขั้วลบนะครับ brown นี่เป็นสี brown นี่สีน้ำตาลเป็นขั้วบวกนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับนี่นะ ออกไปแล้วก็ไปเลี้ยงพวกแผงวงจรพวกนี้นะนี่นะครับ เม็ดพวก แสงสว่างของมันนะเขาเรียกว่าเม็ด LED อันนี้ผมไม่ชัวร์มันกี่เม็ดนะครับ แล้วก็ไม่รู้สเปคมันด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวครอบมันเนี่ยครับตัวนี้นะ กลายเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับ เป็นสีเงินนี้นะผมคิดว่ามันน่าจะกระจายแสงออกไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หลักๆ แล้วก็ตัวมีตัว body นะครับ body ผมว่าคิดว่าน่าเป็นเหล็กหล่อนะเหล็กหล่อขึ้นรูปนะครับ ตัว body มันนะ แล้วก็มีขายึดนะ ขายึดน่าจะเป็นเหล็กนะครับนี่ขายึดน่าจะเป็นเหล็กนะนี่นะครับ แล้วก็มีสายไฟเข้านี่นะครับ สายไฟมี ground ด้วยนะ มีน่าจะเป็น3คูณ2.5 หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะ น่าจะใช่นะครับ3คูณ2.5 นะ มี 3 เส้นนะครับ อันนี้จะเป็น ground นะ อันนี้ ground นะครับ อันนี้จะเป็น ลายอันนี้เป็น neutral นะนี่นะครับ มี 3 เส้นนะ แล้วก็แปลงออกมาเป็นไฟขั้วบวกขั้วลบนะอ่ะเดี๋ยวจะมารื้อดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรนะครับเนี่ยข้างในตัวในหลอด LED แล้วก็ตัวนี่ครับตัว power supply มันนะ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะรื้อนะ เรามาดูสเปคตัว power supply นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเอาไปแปลงไฟนะครับ จากไฟ AC ไปเป็นไฟ DC นะ มันต้องผ่าน power supply ด้วยนะครับ ผมเห็นนะ อันนี้นะครับคือแกะออกมาคือเห็นเลยนะครับ ผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะต่อเข้า กับตัว เม็ด LED โดยตรงเลยกับนี่นะครับแต่ไม่ใช่นะครับตัวนี้คือผ่านตัวนี้แปลงอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะเพราะนั้นก็แสดงว่าตัวนี้มันต่อไฟ DC เข้าโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมตัวนี้นะถ้าสมมุติตัวนี้มันเสียนะครับสามารถต่อเข้าตรงๆได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่าน ตัวสเปคของ power supply ตัวนี้ให้ฟังก่อนนะ นี่นะครับ input นะครับนี่นะครับก็เป็นสี brown กับ blue นะครับผมเนาะเป็นไฟ AC นะแล้วก็มีกาวนะครับนี่เห็นไหม เป็นยี่ห้อดีด้วยนะครับยี่ห้อมีเวลด้วยนะนี่นะครับเกรดอุตสาหกรรมนะครับผม มีเวลนะครับ โมดูลน่าจะเป็นตัวนี้นะ ELG 150-36 แอมป์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรับประกัน3ปีนะครับผมเนาะ Input นี่นะครับ Input ไฟตั้งแต่100ถึง240โวลต์นะครับ 1.7 แอมป์นะครับ50ถึง60เฮิรตซ์ เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ Output นะครับนี่ Output บวก36โวลต์นะครับผม นี่ 150.1 วัตต์นะครับผม เนาะแอมป์ก็ 4.17 แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ก็จะบอก range ประมาณนี้นะครับผม range ประมาณนี้นะแล้วก็เป็น IP65 นะฮะ Output ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Output ไปเลี้ยงไฟตัวเม็ด LED นะ เดี๋ยวเรามาลื้อไอ้ตัวนี้ออกนะครับไอ้โคมนี่นะเพื่อจะไปดูพวกเม็ด LED เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ประมาณ6ตัวนะครับนี่นะฮะ ตัวที่1นะ1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟเฉยๆนะตัวครอบแผ่น LED นะตัวครอบเป็นน่าจะเป็นลายปริ้นของมันนะครับพวกนี้ข้างล่างเนี่ยนะครอบอีกทีนึงครับครอบแผ่นปริ้นอันนี้ไว้นะครับ เพื่อกระจายความสว่างหรือเปล่านะครับหน้าที่ของไอ้แผ่นครอบไอ้ตัวนี้นะนี่นะครับ6ตัวนะ นี่นะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นในงานเกรดอุตสาหกรรมน่าจะใช้ตามพวก โรงแรมที่พักรีสอร์ทอะไรต่างๆนะครับในโรงเรียนในอะไรที่เป็นองค์กรใหญ่ๆที่เขาต้องการใช้แสงสว่างเยอะๆนะจะเป็นสนามกีฬานะครับผมเนาะ นี่นะครับ อ๋อจะเป็นแผ่นแบบนี้เอง โอ้มันมาหรือออกมาก็เป็นแผ่นเฉยๆอย่างนี้แหละโอ้โห ไม่ได้มีอะไรเลย นี่นะครับมีขี้มดขี้หนูโอ้โห <laughs> นี่นะครับ เนี่ยมีแค่นี้จริงๆนะครับเป็นแผ่นเฉยๆ นี่ครับอันนี้ก็มีสายไฟเข้าอันนี้บวก โวลต์บวกอันนี้โวลต์ลบนะครับ เนาะแล้วก็มีแผ่นอย่างนี้นะแผ่นปริ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มี ดวงไฟ LED อย่างนี้นะครับไม่รู้แถวแถวละกี่ดวงนะ2 4 6 8 10 10 ดวงนะครับ10 ดวงมันกี่แถว10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 100 ดวงนะครับ100 ดวงนะดวงละไอแถวละ10 ดวงนะครับเป็น10 แถวก็100 ดวงนะ โอ้โหผมไม่รู้ว่ามันกี่ลูเมนนะอันนี้ผมไม่รู้ว่า ความสว่างมันกี่ลูเมนนะมันไม่ได้บอกอะไรนะครับผมเพราะว่าฝาปิดมันโดนแกะออกไปแล้วนะครับ เนาะอ่ะมีแค่นี้จริงๆนะครับมีแค่นี้อ่ะ แล้วก็มีน็อตยึดไว้นะเดี๋ยวผมจะลองรื้อน็อตออกมาดูซิ ข้างล่างน่าจะเป็น ที่ระบายความร้อนหรือเปล่านะครับเป็นคีบระบายความร้อนหรือเปล่านะ อ้าว นี่นะครับออกมาอ๋อเป็นแผ่นอย่างนี้นะฮะนี่นะครับ ข้างหลังมันก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับผม ทาซิลิโคนเอาไว้เพื่อระบายความร้อนนะครับนี่ครับข้างล่างมันก็จะเป็น คล้ายๆกับตัวระบายความร้อนน่าจะเป็นคีบนะข้างล่างนะครับข้างล่างนี่นะ นี่นะครับเป็นเหล็กหล่อนะครับเหล็กหล่อนะ นี่นะฮะอันนี้มันไม่ได้เสียง่ายๆนะผมคิดว่าน่าจะเป็นที่กล่องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องเอา แบตเตอรี่มาลองต่อตรงดูนะครับผมเนาะว่าอะไรมันเสียกันแน่นะครับเดี๋ยวจะลองเอาแบตเตอรี่มาจ้ำตรงๆดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะ มานะครับเดี๋ยวมาต่อใน รอบที่2นะครับ คือตัวนี้นะครับมันจะตอนนี้คือผมตัดตัวนี้ออกไปแล้วนะตัดตัวแปลงไฟตัวนี้นะครับแปลงจาก AC เป็น DC นะใช้เป็นไฟ DC เข้าโดยตรงเลยนะครับตัดออกแล้วนะนี่นะครับโดยผ่านแบตเตอรี่ตัวแหล่งจ่ายนะครับผ่านแบตเตอรี่ตัวนี้นะ12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ 12 แอมป์ตัวนี้นะครับผ่านเบรกเกอร์มานี่นะครับ ผ่านตัว step up นะครับ boost ไฟขึ้นนะครับเนาะ boost ไฟขึ้นนะครับ boost ไฟขึ้นให้มันได้สัก36 โวลต์นะ แล้วก็จ่ายมาที่นี่นะครับจ่ายมาโดยตรงให้กับตัว เม็ด LED เลยนะครับแผ่นตัวนี้เลยแผ่น LED ตัวนี้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาทั้งตัวมิเตอร์แล้วก็ clamp มิเตอร์นะครับจับดูนะครับว่า ตัว LED ชุดนี้นะครับสปอตไลท์ชุดนี้นะครับมันจะกินมันจะติดแรงดันที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะโดยผมจะปรับตัวนี้ขึ้นนะครับนี่ปรับตัวนี้นะครับมันปรับได้นะ ปรับแรงดันขึ้นได้นะครับตัวนี้นะครับปรับแรงดันขึ้นแล้วก็จะจับดูกระแสด้วยนะครับว่ามันจะ กินกระแสที่เท่าไหร่นะครับไฟมันถึงจะติดนะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเนาะตอนนี้คือผมต่อครบวงจรเลยนะ บวกลบนะครับมาเข้านี่นะครับ step up นะครับผมเนาะ คลิปแอมจับนะครับตัวโวลต์มิเตอร์จับนี่นะครับนี่นะ นี่นะครับจับนี่เลยนะมา เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเดี๋ยวเปิดมิเตอร์ก่อนนี่นะครับ นี่นะมิเตอร์ยังไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับ run เบรกเกอร์ ติดนะครับติดแป๊บหนึ่งนะครับติดแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับนะ ตอนนี้นะครับตอนนี้ แรงดันจะอยู่ที่ 23.54 โวลต์นะครับตอนนี้นะ แรงดันที่ผมปรับจากตัวนี้นะปรับไว้นะครับ 23.54 นะครับ สังเกตดูนะครับไม่ติด นะครับ ดวงไฟจากเม็ด LED ไม่ติดนะครับตอนนี้นะ แอมก็ นี่นะครับ 0.22 แอมป์นะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับตัวนี้ขึ้นนะ สังเกตดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับตอนนี้อยู่ที่ 23 โวลต์นะ เดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นนะครับตัวนี้นะ จะลองปรับขึ้นนะสังเกตที่มิเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะปรับขึ้นนะครับ สังเกตดูครับวิ่งขึ้นแล้วนะครับ23โวลต์24โวลต์แล้วนะครับผม ไฟเริ่มติดนะครับไฟเริ่มติดแล้ว24โวลต์แล้วนะครับแอมขึ้นไหม แอมก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับยังไม่ขึ้นนะ24 20ไฟสว่างขึ้นแล้วนะครับผมแสดงว่าไฟ LED มันไม่ได้เสียนะครับผมนี่มันติดนะครับผม24โวลต์แล้วนะครับ24โวลต์แล้ว25 25นะครับเริ่มสว่างขึ้นนะครับ25แล้ว25จะปรับไปที่26โวลต์ เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ครับ limit ของมันคือ36โวลต์นะ26โวลต์แล้วนะครับ27โวลต์นะครับแอมจะอยู่ที่แอมขึ้นแล้วนะครับผมแอมขึ้นแล้ว 0.6 0.7 นะครับโอ้สว่างมาก โอ้โหดูในโทรศัพท์มันอาจจะอยู่ในคลิปมันอาจจะไม่ค่อยสว่างนะ แต่ สถานการณ์จริงนะครับสว่างมากเลยนะครับผม ตัวนี้27โวลต์นะ27โวลต์จะเอาสักปรับขึ้นไปสัก30โวลต์แล้วกันนะโอ้โหยิ่งสว่างเลยนะครับผม ยิ่งปรับขึ้นเยอะนะครับแอมมันก็ยิ่งกินเยอะนะ28โวลต์28โวลต์แล้วนะครับผมนี่ แอมกินอยู่ที่ 1.9 แอมป์แล้วนะครับผมคือจะ2แอมป์แล้ว นะ นี่นะครับ29โอ้โหร้อนมากเลยนะครับ30นะครับ เอา30นะครับโอ้โห30กินอยู่ที่ 2.6 แอมป์นะครับผมนี่นะครับ มันไม่ได้เสียนะครับผม สรุปแล้วนะครับไฟ LED ชุดนี้นะครับไม่ได้เสียนะมันจะเสียที่กล่องนะครับนี่กล่องตัวนี้เสียนะครับกล่องแปลงไฟเสียนะครับผมนี่นะครับ เราสามารถดัดแปลงได้นะครับกล่องแค่นี้เองนะครับแค่มันทำหน้าที่แค่แปลงไฟจาก ไฟAC เป็น DC นะครับแต่ถ้าเราต่อเข้าแบตตรงๆนะครับเราต้องมี step up นะครับปรับโวลต์ลดโวลต์ลงมานะหรือไม่ต่อจากแบตเตอรี่เราก็ต้องปรับขึ้นนะแต่ถ้า แบตเตอรี่มัน48โวลต์นะครับท่านก็ต้อง drop ลงมานะครับไม่งั้นมันจะเกินแล้วมันจะตัดนะครับผมเนาะอันนี้ผมปรับแค่30โวลต์นะ กินอยู่ที่ 2.6 แอมป์นะครับนี่นะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้เลย นะครับผมซื้อมา70 บาทนะครับ70 บาทนะแต่มันไม่มีกระจกนะครับต้องหาแผ่นอะคริลิกหรืออะไรใสๆนะมาปิดหน้ามันนะเพื่อเวลาเราใช้งานนะครับมันจะได้ไม่ต้องโดนน้ำฝนนะ มานะครับสรุปนะครับสรุปคือตัวนี้เสียนะครับตัว power supply เสียนะตัวแผงตัวนี้นะครับแผง LED ตัวนี้ชุดนี้ไม่เสียนะครับไม่เสียนะครับตามคลิปเลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกเลยนะครับผมเนาะเอาออกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ built in ลงไปนะครับแล้วก็จะตัดกระจกมาใส่นะครับกระจกมาใส่แล้วก็ยิงซิลิโคนรอบนะครับ เนาะแล้วก็ ทำเป็นเบรกเกอร์ข้างนอกนะครับ โดยผ่านตัวนี้นะครับผมพัดลมด้วยนะครับ เพื่อระบายความร้อนหรือผมมีอีกตัวหนึ่งนะ step up ผมมีอยู่ 3-4 ตัวนะ ตัวอีกตัวหนึ่งมันมีพัดลมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาตัวนั้นมาใส่นะครับ เพราะว่ารู้แล้วนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับ ตัวนี้ไม่เสียก็โอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่าซื้อไอ้แผงนี้มานะ70 บาทแล้วก็ได้ body มันด้วยนะครับผมเนาะผมจะเก็บเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเนาะเอาไว้อยู่ที่บ้านสวนละกันนะครับเนาะโอเคครับผม